คนนี้ชื่อโนอานะ เป็นทูตท่องเที่ยวและกำลังจะได้เล่นเป็นนางเอกละคร แล้วก็พรีเซนเตอร์อีกหลายตัวนะ แต่ตอนนี้ก็คือต้องพักงานยาวไปเลยเพราะว่าหน้าเป็นแผลนะคะ ไม่สามารถรับงานได้และแผลติดเชื้อ คนที่ทำก็คือแฟนเก่านินจาเองนั่นแหละ ก็คือเมาคี และอีกคนหนึ่งก็คือคนชื่อมินนะ เป็นแฟนของไฮฮอต แต่ประเด็นมินเนี่ยไม่ได้รู้จักกับโนอานะ เป็นแฟนไฮฮอตแต่ไม่ได้รู้จักกับโนอานะ แล้วไปทำร้ายร่างกายเขาทำไม หรือโกรธแทนเพื่อนหรืออะไรแทนเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าตัวมินกับคีเขาเป็นเพื่อนกัน แต่คีเป็นแฟนเก่านินจา แล้วคนที่โดนทำร้ายคือแฟนใหม่นินจาไง การทำร้ายร่างกายครั้งนี้เหมือนจงใจจะทำที่หน้ามากนะคะ แล้วก็ต้องการทำให้โป๊ต่อหน้าคนอื่น ก็คือจะดึงเสื้อให้หลุดอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ในเพจกับ Twitter นะกำลังรีทวิตกันเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนไม่รู้จักกันคือไปทำร้ายร่างกายกันได้ขนาดนี้คือจงใจที่จะทำหน้าอย่างเดียว ถ้าเป็นแบบลึกอะก็คือเสียโฉม ไม่สามารถทำงานได้เลยนะ ตอนนี้คนที่ทำก็ยังไม่ได้มีการออกมาขอโทษแต่อย่างใดนะคะ ก็มีการปฏิเสธข้อกล่าวหาในโซเชียลไปเนาะ มีการปิดเม้นต์นะคะ ไม่ให้คนมาเม้นต์แต่ต้องบอกก่อนว่าคือคนที่โดนทำร้ายเนี่ยเขาไม่ได้สู้กลับหรือตอบโต้กลับเลยนะคะ ก็คือโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวไม่สามารถเรียกว่าทะเลาะวิวาทได้